ป่าแถวบ้านผมมีต้นไม้เก่าแก่อยู่ต้นหนึ่ง ชาวบ้านเรียกกันว่า ต้นไม้ห้ามแตะ เล่ากันว่าใครฝืนแตะต้องเจอดี ผมก็ไม่เคยเชื่อหรอก จนกระทั่งวันนั้น ผมกับเพื่อนซี้สองคนเข้าไปเดินเล่นในป่า หาอะไรสนุกสนุกทำกันตามประสาวัยรุ่น เดินไปเดินมาก็ไปเจอกับต้นไม้นั่นเข้า มันสูงใหญ่ น่าเกรงขามจริงๆ เพื่อนคนหนึ่งชื่อบอม มันก็พูดขึ้นมาว่า เฮ้ย ต้นไม้ห้ามแตะนี่หว่า ลองแตะดูไหมวะ ผมก็เตือนมัน อย่าดีกว่าบอม ชาวบ้านเขาว่ากันว่า บอมหัวเราะ เชอะ ไร้สาระน่า ว่าแล้วมันก็เอื้อมมือไปแตะเปลือกไม้หยาบๆของต้นไม้ต้นนั้น ทันใดนั้นเอง อากาศก็เย็นยะเยือก ผมขนลุกซู่ มองไปรอบๆ เห็นเหมือนมีเงาดำๆ วูบวาบอยู่รอบตัว คืนนั้นบอมนอนไม่หลับ บอกว่าได้ยินเสียงกระซิบข้างหูตลอดเวลา พอรุ่งเช้าก็ไข้ขึ้นสูง พูดจาเพ้อเจ้อ สุดท้ายก็เสียชีวิตอย่างปริศนา หลังจากนั้นเป็นต้นมา ผมไม่เคยเข้าใกล้ต้นไม้ต้นนั้นอีกเลย และเชื่อสนิทใจว่าเรื่องเล่าที่ชาวบ้านเล่าขานกันมา มันเป็นเรื่องจริง ใครฝืนแตะต้องเจอดีจริงๆ และผมไม่อยากเป็นรายต่อไป